สวัสดีครับท่านที่สนใจในโซลาร์เซลล์ วันนี้ช่างดำจะนำเสนอชุด สามแรงม้านะครับผมทั้งปั๊ม submerse และ หอยโข่งหน้าดิน แผงตัวนี้เป็นแผง สองร้อยแปด สองร้อยเก้าสิบห้า วัตต์นะครับผม สองร้อยเก้าสิบห้า วัตต์เอ่อ โวลต์ลอยอยู่ที่ open โวลต์นะฮะ สี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ แอมป์เอ้ย สี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ โวลต์ เอ่อแอมป์แอมป์ที่ แปดจุดแปดศูนย์ แอมป์นะครับผม แปดจุดแปดศูนย์ แผง สองร้อยเก้าสิบห้า วัตต์ ตัวนี้เราใช้ เก้า แผงนะครับทั้งหมด อนุกรม ชุดเดียวนะครับ มีการ การบายพาสเรียบร้อยนะครับผม บายพาสทุกแผงวิ่งเข้ามา นี่เป็นสายลบนะครับ นี่เป็นสายบวก สายใหญ่สายลบนี่สายลบ เข้ามาที่คัทเอาท์ หกสิบ แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ แล้วก็มาผ่าน ห้าสิบ แอมป์ พันโวลต์ เป็นการ กันย้อนแบบ full bridge นะครับผม แล้วก็มาเข้า terminal ตัวนี้จะเป็นไปไป ลง ground นะครับลงลงสายดินนะครับผมแต่ยังไม่ได้ต่อ พอดีเดี๋ยว มันเข้ามันแดดมันร้อนอยู่ ยังไม่ต่อนะ แล้วเราก็มาเข้า โมดูลนะครับเป็นตัว soft start ของ โนแวม สามแรงนะครับผมสามเฟส สองเส้นนี้ แล้วก็ไฟจะออกสามเส้นนะครับเป็น U U เส้นแดงนะครับแล้วก็ดำเป็นเส้น V W สีเทานี่นะครับเข้ามาที่คัทเอาหลังเต่าสามทาง หลังเต่านี้เราจะสับเปลี่ยนอุปกรณ์ใช้งานนะครับตัวบนนี้จะเป็นปั๊มหน้าดินนะครับเป็นปั๊มหอยโข่ง ของมิตซูบิชิ สองแรงสามเฟส ตัวข้างล่างนี้จะใช้ submerse นะครับของแฟรงกิน สองแรงสามเฟสเหมือนกันนะครับ เราจะสาธิตการใช้งานที่ submerse ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ลงไปนะฮะ submerse แล้วก็เปิดไฟเข้ามา โมดูลก็จะวิ่งเริ่ม run ทำงานนะครับ เฮิร์ตจะกระพริบที่ห้าสิบเฮิร์ตเราตั้งเป็นเป็นเฮิร์ตสูงสุดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ เปิดนะครับเป็น on นะครับงั้นเราเปิดเลยนะครับผม ตัว soft start ก็เริ่มผลิตเฮิร์ต ไล่ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ที่ สามสิบเฮิร์ต ก็ ทำงานนะครับผม โอเคไปดูครับน้ำออกทางนู้น นะ
นี่
ท่อ ไล่ไปนะครับ เห็นแล้วก็กลับมา ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
อันนี้เป็นสายไฟที่ ลากมาหา submerse นะครับ
ตรงนู้นเป็นร่ม ชุดนี้เวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์ใช้งานนะครับผมให้ปิดสวิตช์ก่อนนะครับปิดสวิตช์ที่เราเปิด ให้โมดูลทำงานนะครับปิดก่อน ฮะ ปิดแล้วเปลี่ยนทาง ตอนนี้เราจะใช้หอยโข่งหน้าดินนะครับผม ก็เปิดแล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ แล้วก็จะรันขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะไปดูทางโน้น
ไฮโซดิเดี๋ยวตอนนั้น ครับเดินกันไปกันมาทำไมบอก
<laughs> อันนี้ เปลี่ยนมาเป็น ตัวหอยโข่งครับตัวนี้ ดูดมาจากสระนะครับ นี่ดูดมาจากสระนะครับตัวหอยโข่งตัวนี้
ไปล้างมือไป ล้างมือกินข้าวไปเก็บเครื่องมือเลย นะครับ หมายถึง
เอาสามทางมาใส่แล้วแยกมานี่มันจะได้ไหมเนี่ย
โหได้ทำยังไงก็ได้
เอาสามทางแยก แล้วตรงนั้นปลาย
เอายัง
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ติดวาล์วไว้ไง